ไฟข้างล่างกับในปล่องเนี่ยมันดับไปละ แต่ว่าไอ้ไฟ ไอ้ตรงเนี้ยคือวันนี้เผาแกลบข้างนอกแล้วก็เผาฟืนด้านล่าง ตัวที่น่าสนใจที่สังเกตพบก็คือว่า ไอ้ตรงรอยเชื่อม ระหว่างฝาบนเนี่ย กับ ฝาบนกับท่อเนี่ย มันจะมีเหมือนตามดไม่ใช่ตามดหรอก มันเป็น เขาเอาขดลวดเป็นลวดสแตนเลสมาโค้งแล้วก็ร้อยเป็นพักล็อกไว้ไม่ให้ไอ้ฝาด้านบนนะมัน คือรับน้ำหนักไอ้ตัวขอบในของฝาด้านบนแต่ว่า ถ้าใครดูคลิปจำวันแรกเลยจะรู้เลยครับว่าอันแรกเนี่ยผมบอกว่าจะเอาตัวนี้ไปแก้ ก็คือเขาเชื่อมไม่ดี เขาเชื่อมไม่ดีนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับต้องรอดูผลการเผาครั้งที่2นี้ก่อนเพราะว่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยตามทฤษฎีเวลาเราเผาถ่านเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการทำให้ ถ่านมันบริสุทธิ์ ขั้นตอนทำให้ถ่านบริสุทธิ์เนี่ยไอตัวแก๊สที่ออกมาแล้วมันแรงดันไม่พอที่จะดันลงไปเข้าท่อด้านล่างเนี่ย มันก็อาจจะถูกมาเผาไหม้ตรงนี้ หมดแล้วทำให้ถ่านที่เราได้เนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้น หรือ ในทางกลับกันก็คือว่ามันอาจจะไหม้ไปจนข้างในเนี่ยกลายเป็นเถ้าขี้เถ้าทั้งหมดโดยที่เราไม่ได้ถ่านเลย เพราะฉะนั้นก็ ทดลองครั้งที่2นี้สิ่งที่เราสังเกตพบนี้ก็ปล่อยมันเป็นอะไรไปเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะดับหรือไม่ดับ เดี๋ยวเรารอดูอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ตัวที่น่าสนใจอันนี้ก็คือบอกอาจารย์ไพรัตน์นะครับ